อาจารย์พาพระเอกเยี่ยมชมสำนักเหิงหยาง และเข้าพบเจ้าสำนักซึ่งเป็นพ่อนางเอก พระเอกจำได้ว่าเขาก็โดนตนฆ่าตายในภาพนิมิต เจ้าสำนักอยากจะแนะนำให้รู้จักกับหลีซูซูลูกสาว แต่เสียดายที่คลาดกัน พระเอกไม่รู้ว่าหลีซูซูคือนางเอกจึงไม่สนใจ แล้วถามเรื่องเกี่ยวกับศิษย์พี่กงเย่เพราะเมื่อ 500 ปีก่อนรู้จักคนผู้หนึ่งที่มีใบหน้าเหมือนกับเขา เจ้าสำนักเล่าว่าเดิมทีเขาชื่อเซียวลิน ถูกฆ่าตายก่อนวัยอันควร นักพรตปู้ซีเก็บรักษาร่างเอาไว้ แล้วเดินทางมายังสำนักเหิงหยาง เพื่อยืมถ้วยผลึกน้ำแข็ง อันเป็นสิ่งที่เทพสงครามในอดีตสร้างไว้ เขาเอาปฐมวิญญาณขององค์ชายหกใส่ไว้ในถ้วย เลี้ยงดูอยู่ใต้สาสวรรค์ที่เต็มไปด้วยพลังวิเศษ แล้วถ้วยวิเศษนี้ก็ค่อยๆหายไป กลายเป็นทารกผู้หนึ่ง จึงตั้งชื่อให้ใหม่ว่ากงเหย่จี้อู สองเจ้าสำนักรู้แล้วว่าฐานะของพระเอกคือใคร สิ่งที่อาจารย์ผังในฐานะนักพรตปูซี ซึ่งเป็นอาจารย์ทวดของพวกเขาทำนายไว้ย่อมไม่มีทางผิดพลาดแน่ ด้วยเหตุนี้เจ้าสำนักเซียวเหยาจึงรั้งพระเอกไว้เป็นศิษย์ฝึกวิชาเซียนที่นี่ พระเอกบำเพ็ญเพียรอยู่ที่สำนักเซียวเหยาจนสามารถสื่อสารกับอาจารย์ผังได้สำเร็จ ตอนนี้รู้แล้วว่าเขาเป็นคนชุบชีวิตองค์ชายหกขึ้นมา ด้วยเลือดของศัตรูและน้ำตาของคนรัก ร่วมกับการเปิดใช้ค่ายกลรวมวิญญาณ ในสถานที่ที่มีพลังวิเศษ พระเอกคิดว่าหากจะทำให้นางเอกฟื้นคืนชีพมาใหม่ ทุกอย่างที่ต้องใช้ก็รวมอยู่ในตัวเองทั้งสิ้น แม้แต่เนื้อหนังร่างกายของนาง ก็สามารถใช้ดวงตาข้างซ้ายของตน ซึ่งเดิมทีเป็นของนาง ขาดก็แต่ค่ายกล อาจารย์ผังเตือนว่าคนตายไปแล้วไม่อาจฟื้นคืน การชุบชีวิตด้วยวิธีนี้นับเป็นความฝันลมๆแล้งๆ แล้วภาพของอาจารย์ผังก็หายไป พระเอกนั่งดื่มกับศิษย์พี่กงเย่ เห็นเขาหน้าตาเศร้าสร้อย เพราะกำลังผิดหวังที่ถูกนางเอกปฏิเสธ พระเอกปลอบใจว่าในเมื่อแต่ก่อนนางไม่รู้จักความรัก คราวนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ศิษย์พี่จะได้เริ่มต้นใหม่กับนาง เดิมทีตนเกิดมาเมื่อ 500 ปีก่อน ไร้ความรู้สึก ไร้ความรัก จนกระทั่งได้พบคนหนึ่งที่สอนให้รู้จักความรัก กว่าจะได้รู้ว่าในใจนางมีตนเช่นกัน ก็สายเกินไป จึงใช้เวลา 500 ปีตามหานาง ศิษย์พี่คิดว่าความรักมีทั้งความทุกข์และหวาดกลัว จึงจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป หลังได้คุยกับพระเอก ศิษย์พี่รู้สึกสบายใจ เหมือนได้พบสหายเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานาน พระเอกเองก็ถือเขาเป็นสหายเก่า ผู้มีบุญคุณเช่นกัน ตอนนี้ได้กราบอาจารย์เข้าสำนักเซียวเหยาแล้ว ที่มาหาวันนี้ก็เพราะอยากจะรู้อาคมค่ายกลรวมวิญญาณ ศิษย์พี่แนะนำให้ไปหอคัมภีร์เพื่อสืบค้นเรื่องราวเกี่ยวกับจอมมารจนพบว่ามีอาวุธมารอยู่3อย่างที่หลงเหลืออยู่ หนึ่งในนั้นคือศรสังหารเทพที่พระเอกเคยพบใต้แม่น้ำมาลาน ในตำรายังกล่าวถึงอาคมรวมวิญญาณ ซึ่งเป็นสิ่งที่อาจารย์ผังไม่ยอมบอกให้รู้ ฝ่ายนางเอกที่ฝึกมรรคาไร้รักไม่ถึงไหน ขณะเดียวกันก็สูญเสียพลังเวทไปมากมาย การใช้กายเนื้อผนึกกระดูกมารคงไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง จึงคิดจะไปสืบค้นในหอคัมภีร์ว่ามีวิธีอื่นอีกไหม พระเอกท่องอาคมค่ายกลรวมวิญญาณจนหมด ก็วางตำราคืนที่ นางเอกกำลังเข้ามาหาตำราเล่มนี้พบเข้าจึงหยิบไป พระเอกคิดขึ้นได้ว่าอาจมีวิธีอื่นแทนที่ค่ายกลนี้ได้อีก จึงจะหยิบตำรากลับมาอีกครั้ง แต่พบว่าถูกนางเซียนคนหนึ่งหยิบไปแล้ว นางเอกอ่านตำราเกี่ยวกับมาร ในนั้นระบุว่าจอมมารเกิดจากทารกมาร ซึ่งก็คือพระเอก แต่ตอนนี้นางเอากระดูกมารออกจากตัวเขาแล้ว ในตำราไม่ได้ระบุวิธีกำจัดกระดูกมาร จึงไม่รู้ว่าหากวันใดที่พลังเวทในกายนางหมดลง จะสะกดกระดูกมารไว้ได้หรือไม่ พระเอกใช้อีกาไปตามหาที่อยู่ของนางเซียนที่หยิบคัมภีร์ออกไปจนพบ ก็แอบเข้ามาค้นหาตำรามารอีกครั้ง โดยที่ไม่รู้ว่าห้องนี้คือที่อยู่ของนางเอก เมื่อค้นเจอตำรา ก็พบว่าการสร้างค่ายกลรวมวิญญาณ สามารถใช้โลหิตของร่างอันมีวิญญาณบริสุทธิ์ได้เช่นกันจำได้ว่าศิษย์พี่กล่าวถึงหลิวซูซูที่มีกายบริสุทธิ์ ก็คิดอยากจะได้โลหิตของนางมาชุบชีวิตนางเอกให้ฟื้นคืน พระเอกเดินมาจนถึงริมสระสวรรค์ เห็นดวงจันทร์ดวงใหญ่บนผืนน้ำ ก็คิดถึงคำพูดของนางเอก ที่เคยเล่าว่าบ้านของนางมีทะเลสาบผืนใหญ่ เวลานี้ได้ยืนอยู่ที่นี่แล้ว แต่นางกลับไม่ได้อยู่ด้วย ทันใดนั้นได้ยินเสียงพิณจึงเดินตามเสียงนั้นไป นางเอกกำลังบรรเลงเพลง จู่ๆเกิดเจ็บหน้าอกขึ้นมา ก็คิดว่าเป็นเพราะกระดูกมาในกาย จึงจะไปนั่งสมาธิในบ่อจิตวิญญาณสักพัก พอพระเอกมาถึงก็ไม่พบใครแล้ว ซื่ออิงพาพวกมารตามหาผนึกล้างไขกระดูก ซึ่งเป็นดวงใจของจอมมาร สามารถนำพาพวกตนไปพบทารกมารได้ แต่ว่าสิ่งนี้อยู่ที่แดนสวรรค์ จึงมาหาตี้เหมียนที่ถูกจอมมารกักขังไว้ถึง 500 ปี เพื่อให้บอกวิธีปลดผนึกนำมันออกมาจากแดนเทพ ตี้เหมียนมอบสูตรบริกรรมให้เอาไปใส่ลงในผนึกร่วมกับพลังปีศาจก็ทำให้สามารถปลดผนึกไขกระดูกได้สำเร็จ แต่ความจริงนั่นคือวิธีที่จะทำให้ตี้เหมียนหลุดพ้นจากสถานที่แห่งนี้ต่างหาก พระเอกได้ยินพวกศิษย์พี่เล่าว่าหากจอมมารหาทารกมารจนพบ ก็สามารถชักนำอาวุธมารทั้งสามออกมาได้อัตโนมัติ แม้จะได้ยินว่าจอมมารถูกกำจัดไปเมื่อหมื่นปีก่อนแล้ว แต่ในทุกยุคทุกสมัยก็มีจอมมารเกิดขึ้นมาใหม่เรื่อยๆ หากไม่มีเทพออกมา จอมมารก็จะเปิดใช้งานอาวุธสังหารขั้นสูงสุด คือมรรคาร่วมโศก ทั้งสามโลกก็ต้องพบกับความทุกข์อีกครั้ง ล่าสุดได้ยินมาซื่ออิงกับจิงเมี่ยบุกเข้าหออินฉาง เพราะได้ยินว่าเผ่าอีเย่ได้ทำทารกมารหายไป สองมารจึงพากันตามหาสร้างความเดือดร้อนไปทั่ว หากแม้ทารกมารถือกำเนิดแล้ว ก็ต้องได้รับการกระตุ้นด้วยจิตมารเพื่อฟื้นคืนชีพจอมมารขึ้นมาใหม่ บัดนี้โลกไร้ซึ่งเผ่าเทพ แม้สำนักเซียนทั้งหลายร่วมมือกัน ก็ไม่อาจขัดขวางการคืนชีพของจอมมารนี้ได้ เจ้าสำนักเฉินผู้นำสำนักชื่อเซียว กลับมาจากบำเพ็ญตนนำของขวัญมอบให้ลูกชาย เพื่อไว้ใช้สังหารปีศาจมารร้าย จู่ๆสำนักเหิงหยาง ส่งจดหมายมาหาเจ้าสำนักเฉิน เพื่อขอความร่วมมือกำจัดสองมารที่จะบุกแดนเทพ สำนักเซียนทั้งหมดประชุมหารือกัน เพื่อรับมือมารร้ายด้วยการจัดประลองฝีมือล่อพวกมันออกมาจิงเมี่ยรู้ข่าวก็คิดจะใช้โอกาสนี้แทรกซึมเข้าแดนสวรรค์ซื่ออิงต้องการหาผนึกร่างไขกระดูก ไม่คิดจะด่าหน้าชนกับสำนักเซียนโดยตรง จึงจะปลอมตัวเป็นเซียนลอบเข้าไปร่วมด้วย เนียนไปอีที่โดนพวกมารจับมาได้ยินแผนของพวกมันทั้งหมด พระเอกรู้ว่าหลังจากสงครามเทพสิ้นสุดบนแดนสวรรค์ก็ไร้ซึ่งทวยเทพอีกหมิงเย่เป็นคนปิดแดนเทพลง และสร้างสำนักเซียนขึ้นมาสืบทอดปณิธานเทพ ศิษย์พี่เล่าว่างานประลองสำนักเซียนคราวนี้จะจัดขึ้นที่แดนเทพ เป็นที่ซึ่งจอมมารปะทะกับเสาค้ำสวรรค์จนหักในอดีต หลายหมื่นปีมานี้แดนเทพไร้เทพอยู่อาศัยทำให้พวกมารแอบเข้าไปหลบซ่อนตัวอยู่ในนั้น ครั้งนี้จึงถือโอกาสใช้การประลองของสำนักเซียนเก็บกวาดแดนเทพซะเลย พอได้ยินว่าหลี่ซูซูจะไปร่วมด้วย พระเอกก็คิดจะใช้โอกาสนี้ขอโลหิตของนางสักหยด เย่หยาได้ยินข่าวที่เซียนทั้งหลายเฝ้าคอยเห็นหน้านางเอกในงานประลอง จึงให้ฝ่ายแปลงโฉมกับนาง ติดบนใบหน้าทำให้ทุกคนเห็นนางเป็นชายสูงอายุคนหนึ่ง ส่วนเย่หยาจะคลุมใบหน้าปลอมเป็นนางเอก เพื่อล่อพวกคนลามกเหล่านั้นเองเมื่อถึงวันประลอง สำนักเซียนต่างๆ มุ่งหน้าไปยังแดนสวรรค์ มาซื่ออิงกับจิงเมี่ยปลอมตัวเป็นเซียนสำนักจือซูโจ เข้าร่วมการประลองนี้ด้วย เจ้าสำนักเฉินเห็นทุกคนมาพร้อมหน้ากัน ก็ประกาศกติกาการแข่งขัน ใครสามารถจับปีศาจใส่ถุงกักปีศาจได้จำนวนมากที่สุดเป็นผู้ชนะ ผู้ประลองสามารถจับกลุ่มร่วมกันได้ไม่เกินทีมละ3คน เจ้าสำนักเซียนทั้ง3เปิดทางส่งผู้เข้าแข่งขันไปยังแดนสวรรค์ พระเอกไปถึงก็เห็นว่าที่นี่เปลี่ยนไปมาก ตอนนี้ต้องรีบหากายบริสุทธิ์คือหลี่ซูซูให้พบ จึงบอกศิษย์พี่ว่าจะไม่เข้าร่วมการแข่งขัน แต่จะขอตัวไปเดินดูแดนเทพ ซึ่งเป็นโอกาสที่หาได้ยากสักหน่อย เย่หยาปลอมเป็นนางเอก ทำให้เหล่าเซียนต่างติดตามนางกันเป็นแถว ส่วนนางเอกตัวจริงอยู่กับศิษย์พี่กงเย่ เจ้าสำนักเหิงหยางวางกับดักล่อซื่ออิงและจิงเมี่ยออกมา เมื่อสิ้นสุดการแข่งขัน ศิษย์สำนักเซียนทุกคนจะรู้การท่องสูตรบริกรรม เพื่อกลับมายังสถานที่เริ่มต้น ดังนั้นหากคนที่ไม่สามารถกลับมายังจุดเดิมได้ ย่อมต้องเป็นมาร ถึงเวลานั้นจะสร้างเขตแดนกักตัวแล้วไปกำจัดพวกมันทีเดียว ซื่ออิงกับจิงเมี่ยเดินทางมายังบริเวณที่มีไอปีศาจหนาแน่น จึงใช้ให้เนียนไปอีไปค้นหาดูเฉินมี่ลูกชายของเจ้าสำนักเฉินอยากเห็นใบหน้าที่แท้จริงของเย่หยาที่ปลอมเป็นหลีซูซู จึงเข้าไปแย่งถุงกักปีศาจในมือนางทำให้เกิดการต่อสู้กันขึ้น พระเอกที่กำลังตามหาหลีซูซู เห็นพวกเฉินมี่รังแกผู้หญิงก็เข้าไปขัดขวางทำให้เฉินมี่พ่ายแพ้อย่างน่าอับอายซื่ออิงกับจิงเมี่ยแม้จะรู้ว่าสิ่งที่ต้องการหาอยู่ที่ไหน แต่ไม่อาจใช้พลังมาในแดนเทพ เพราะจะเป็นการเปิดเผยตัวตน ศิษย์พี่ได้รับคำสั่งจากอาจารย์ในการค้นหาพวกมารครั้งนี้ สำนักเกาะเผิงไหล และศิษย์คนโตของหอสงกุ้ยจะร่วมมือการตามหาสองมาร ทั้งสองแจ้งว่าดูจนทั่วบริเวณยังไม่พบสองมารร้าย แต่ศิษย์พี่รู้สึกว่าสองเซียนสำนักจื่อซูโจที่เพิ่งผ่านไปเมื่อครู่ อาจเป็นมารปลอมตัวมาก็ได้เย่หยารู้ว่าพระเอกคือศิษย์คนเล็กของเจ้าสำนักเซียวเหยาที่มาอยู่สำนักเหิงหยางในช่วงนี้ ก็เกรงว่าเขาอาจเคยเห็นนางมาก่อน จึงคิดจะสารภาพความจริงว่านางไม่ใช่หลีซูซู แต่ไม่กล้าพูด จึงชี้ส่งเดชว่าที่นั่นคืออะไร พระเอกเห็นเป็นวังอี้ชิง ทำให้นึกถึงความหลังครั้งเก่าตอนเป็นหมิงเย่ นางเอกกลับมาที่วังอี้ชิงอีกครั้ง นางคิดว่าการลืมพระเอกให้ได้มันช่างยากเย็นเสียเหลือเกิน พระเอกออกปากขอโลหิตจากเย่หยาและเล่าเรื่องทั้งหมดให้นางฟัง เย่หยาจึงขอโทษและบอกความจริงว่านางไม่ใช่หลีซูซู พระเอกเดินใจลอยมาจนถึงด้านในตำหนักอี้ชิง เห็นมีคนยืนอยู่ก็เข้ามาดู จนเห็นว่าเป็นนางเอก พระเอกสงสัยว่านางคือเย่ซีอู้ตัวจริงหรือแค่คนหน้าเหมือน นางเอกแสร้งทำเป็นว่าเขาจำผิดคน แล้วแนะนำตัวว่าชื่อหลีซูซู เขาชวนนางไปตามหาศิษย์พี่กงเย่ด้วยกัน นางแซงบอกว่ามาแดนเทพครั้งแรก จึงอยากจะเดินดูความวิจิตรสวยงามนี้ให้ทั่ว พระเอกเล่าเรื่องหมิงเย่กับซ่างจิ๋วให้ฟังว่าซ่างจิ๋วเข้าใจผิด คิดว่าหมิงเย่ไม่รัก จึงไปจากแดนสวรรค์ หมิงเย่คิดอยากจะตามหานาง แต่ด้วยหน้าที่เทพสงคราม ซึ่งพัวพันทำศึกกับปีศาจที่ทำลายเสาค้ำสวรรค์จนหัก จึงต้องออกรบเพื่อปกป้องสวรรค์ไว้ รู้ตัวว่าไม่รอดชีวิต จึงได้แต่ภาวนาให้ซ่างจิ๋วมีชีวิตอย่างปลอดภัยและมีความสุข พอเล่าเรื่องจบก็ชวนไปหาเซียวหลินด้วยกัน นางเอกตอบตกลง แต่ก็เอะใจว่าพลั้งปากไปแล้ว เขาจึงมั่นใจว่านางคือเย่ซีอู้ นางปฏิเสธและรีบจากไป ซื่ออิงกับจิงเมี่ยหาผนึกล้างไขกระดูกจนพบ ซื่ออิงคิดว่าจะต้องหลอกล่อให้เหล่าเซียนตายใจก่อน แล้วค่อยลงมือดึงผนึกออกมา จึงให้จิงเมี่ยไปเล่นงานพวกสำนักเหิงหยาง ส่วนนางจะนำผนึกล้างไขกระดูกกลับคืนมา เย่หยาถูกปีศาจรุมโจมตี เนียนไปอีกเข้ามาช่วยไว้ได้ นางรู้สึกขอบคุณ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเขาเป็นฝ่ายมารปลอมตัวมา จึงขอติดตามเขาไปด้วย จิงเมี่ยนำปีศาจมาจัดการสำนักเหิงหยาง เจ้าสำนักเปิดค่ายกลเพื่อป้องกัน ศิษย์สำนักเซียนร่วมต่อกรกับพวกปีศาจ เหล่าเจ้าสำนักเซียนเข้าล้อมจิงเมี่ยเอาไว้ และเริ่มเปิดใช้ค่ายกลปราบมาร จิงเมี่ยดูถูกฝีมือเหล่าเซียน และกล่าวว่าสำหรับตนมีแค่จี้เจ๋อและชูหวงที่เป็นคู่ต่อกรที่สมน้ำสมเนื้อ เจ้าสำนักเซียวเหยาไม่เห็นซื่ออิงก็สงสัย ขณะนั้นซื่ออิงกำลังดึงผนึกร่างไขกระดูกออกมา ได้ยินเสียงการต่อสู้ดังสนั่น ก็คิดว่าจิงเมี่ยคงจะเอาไม่อยู่ จึงจะรีบเร่งมือนำมันออกมา พระเอกเห็นแสงพวยพุ่งมาจากแท่นวิญญาณใต้คันฉ่องวารี อันเป็นสถานที่ที่หมิงเย่ปิดผนึกล้างไขกระดูกเอาไว้จึงรีบไปดู เจ้าสำนักเหิงหยางได้ยินเสียงประหลาดที่แท่นวิญญาณก็เริ่มวอกแวก เจ้าสำนักเซียวเหยาเตือนสติให้กำจัดจิงเมี่ยก่อน เรื่องอื่นอย่าเพิ่งคิด พระเอกเข้าขัดขวางซื่ออิง เขาจำได้ว่านางคือลูกน้องของจอมาร ซื่ออิงดูถูกว่าสมัยก่อนเทพทั้ง 12 ยังขัดขวางจอมารไม่ได้ นับประสาอะไรกับพระเอก เขายื้อยุดไม่ให้นางได้ผนึกล้างไขกระดูกไป ทั้งสองเข้ายื้อแย่งผนึกนั้นจนได้เข้าไปในห้วงอดีต ที่ทุกคนต่างบอกว่าพระเอกถูกลิขิตให้มาเป็นมารในปัญญาว่างเปล่า หมิงเย่ทำให้พระเอกได้รับรู้ว่าจะเป็นเทพหรือมารก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของตนเอง ผนึกล้างไขกระดูกเข้าไปอยู่ในตำหนักอี้ชิง ซื่ออิงเห็นเขาเป็นเพียงศิษย์สำนักเซียน แต่สามารถเคลื่อนย้ายผนึกล้างไขกระดูกได้ก็นับว่าไม่ธรรมดา ซื่ออิงแยกร่างมาร่วมต่อสู้กับพระเอกอีกแรง ทำให้เขากระอักเลือด พระเอกใช้เลือดตนเองผนวกกับเคล็ดกระบี่วิชาเซียวเหยาทำลายอีกร่างของซื่ออิงได้สำเร็จ จนนางต้องเผยร่างมารที่แท้จริงออกมา เพื่อดึงผนึกล้างไขกระดูกออกมาจากตำหนักอี้ชิง นางเอกเห็นว่าที่แท่นวิญญาณมีความผิดปกติก็รีบไปดู เห็นพระเอกกำลังต่อกรกับซื่ออิงก็เข้าไปช่วย ในที่สุดผนึกล้างไขกระดูกก็เข้าไปอยู่ในตัวพระเอก ซื่ออิงได้รู้ว่าเขาก็คือทารกมารและจะกลายเป็นจอมารในที่สุด นางเอกรีบเรียกสติของเขาคืนมา ตี้เหมียนรับรู้ได้ว่าพวกซื่ออิงได้ผนึกล้างไขกระดูกและเสกยันเข้าไปด้านในแล้ว คนที่คลายพันธนาการให้ก็คือลูกน้องจอมมารและกำลังออกไปจากที่นี่ จิตมารกำลังหลอมรวมผนึกล้างไขกระดูกเข้าไปในชีพจรและหัวใจของพระเอก เมื่อถึงเวลานั้นจอมมารก็สามารถฟื้นขึ้นมาได้อีกครั้ง นางเอกตะโกนเรียกสติ พระเอกไม่ยอมให้จอมมารเข้าครอบงำ ซื่ออิงคิดว่าในเมื่อผนึกล้างไขกระดูกเข้าไปอยู่ในตัวพระเอกแล้ว สามารถควบคุมจิตมารในกายของเขาภายหลังได้ หากวันนี้พัวพันนานไปไม่เป็นผลดี จึงรีบจากไปก่อน ในขณะที่พระเอกก็พยายามต่อต้านสุดกำลัง จนผนึกล้างไขกระดูกหลุดออกมาจากกายสำเร็จ นางเอกรีบเข้าไปช่วยถ่ายเทพพลังเซียนให้ เพื่อรักษาอาการบาดเจ็บ จิงเมี่ยกำลังอ่อนแรง ซื่ออิงลงมาช่วยพาหนีออกจากค่ายกลปราบมาร เจ้าสำนักเหิงหยางเสียดายที่ไม่อาจกำจัดมารได้ เจ้าสำนักเซียวเหยาปลอบใจว่ายังดีที่มีพระเอกกับนางเอกชิงผนึกล้างไขกระดูกกลับคืนมาได้ ตี้เหมียนบุกเดี่ยวมายังสำนักเซียน ที่แท้เขาเคยรู้จักกับเจ้าสำนักเหิงหยางมาก่อน ตี้เหมียนเห็นนางเอกก็ร้องเรียกว่าลูก นางจำได้ว่าเคยพบเขาที่เหวร้างมาก่อน จึงกล่าวขอบคุณที่เคยช่วยชีวิตนางที่นั่น เจ้าสำนักเหิงหยางให้นางเอกมาคำนับตี้เหมียน ซึ่งเป็นบิดาแท้ๆของนาง แล้วเล่าให้ฟังว่าในศึกต่อสู้กับมารครั้งก่อน ตนตกลงไปในเหวร้าง เกือบโดนเหล่าปีศาจกลืนกิน ดีที่ได้ตี้เหมียนช่วยไว้ เพื่อตอบแทนบุญคุณจึงตามหาไข่วิเศษของชูหวง ภรรยาตี้เหมียนที่ดับขันไป ในที่สุดก็หาพบ และนำไข่พิเศษไปไว้ใต้บ่อจิตวิญญาณ ให้ได้รับการหล่อเลี้ยงจากปราณบริสุทธิ์ฟ้าดิน และนำปฐมวิญญาณไปเวียนว่ายในโลกมนุษย์ จนก่อเกิดเป็นทารก ซึ่งเป็นที่รวมตัวของปราณวิเศษ จึงตั้งชื่อให้ว่าอี้หลิง เมื่อครั้นชูหวงดับขัน กลายร่างเป็นพินคงโหฉงอี่ ซึ่งเป็นอาวุธสำคัญของสำนักเหิงหยาง จึงมอบให้ทารกได้สวมใส่ เพื่อให้ได้รับการปกป้องจากมารดาของนาง นางเอกจึงรู้แล้วว่าเหตุใดจึงรู้สึกผูกพันกับชูหวงเมื่อแรกเห็น ที่เจ้าสำนักเหิงหยางส่งนางไปเกิดเป็นเย่ซีอู้ ที่มีนิสัยเลวทรามเมื่อ500 ปีก่อน อาจเพราะนั่นเป็นวิญญาณชั่วร้ายของนางในอดีต 500 ปีให้หลัง กายเนื้อของนางสูญสลาย จวบจนผ่านเคราะห์กรรมหมดสิ้นจนเกิดมาเป็นเซียน นางเอกรู้สึกงงที่มีพ่อสองคนในคราเดียวกัน ตี้เหมียนไม่โทษนาง หากจะโกรธและไม่ยอมรับว่าตนเป็นพ่อ แต่ตนกับเจ้าสำนักเหิงหยางจะคอยดูแลนางตลอดไป นางเอกแค่สับสนที่รู้เรื่องกระทันหัน พอตั้งสติได้ก็ก้มลงคำนับเขาเป็นพ่อ แล้วพูดติดตลกว่านางมีเชื้อสายนกเฟื่องหวงแท้ๆ แต่กลับกลัวสัตว์ปีก ศิษย์สำนักเซียนซุบซิบกันว่าตี้เหมียนคือสายลับปราบมารที่ยอมเป็นมารเสียเองเพื่อไปฆ่าจอมมารที่ผ่านมาคงใช้ชีวิตไม่ง่ายดาย ดังนั้นจึงควรได้รับการยกย่องถึงจะถูก ซื่ออิงดีใจที่ผนึกล้างไขกระดูกได้ปลุกวิญญาณพี่สาวที่เคยอยู่ในร่างของนางให้ออกมามีตัวตนอีกครั้ง ที่แท้นางก็คือเย่ปิงฉาง หมื่นปีก่อนปฐมวิญญาณของนางถูกทำลาย จอมมารจึงส่งนางไปเผชิญเคราะห์กรรมในโลกมนุษย์ ตอนนี้วิญญาณนางได้ฟื้นกลับคืนมาแล้ว นางเอกเข้าใจแล้วว่าหลังจากที่ออกมาจากการกักตน การบำเพ็ญมรรคาไร้รักสำหรับเผ่าเฟิ่งหวงแล้ว นั่นเป็นทางลัดในการสำเร็จเป็นเทพได้เร็วที่สุด พ่อถูกจอมมารกักขัง แม่ถูกจอมมารฆ่าตาย ยังไงนางก็มีหน้าที่ต้องกำจัดจอมมารให้ได้ เจ้าสำนักเหิงหยางรู้ดีว่าหน้าที่นี้มีเพียงเทพที่จะทำได้ แต่หน้าที่อันยิ่งใหญ่จะมอบให้นางเอกแบกรับไว้ รู้สึกว่าหนักเกินไป นางเอกคิดในใจว่าแม้จะดึงกระดูกมารออกจากตัวพระเอกแล้ว แต่ยังต้องหาวิธีกำจัดมันให้ได้ พระเอกเล่าว่าเย่ซีอู้สอนให้ตนรู้จักความรัก หากสามารถหยุดเวลาไว้ในช่วงที่อยู่กับนางจะดีสักเพียงใด เสียดายที่ตนทำผิดหลายอย่างจนทำให้นางตาย เดิมอยากจะเผาตัวเองให้ตายตามไป แต่มีคนบอกว่าสามารถตามหาดวงวิญญาณของนางได้ที่แม่น้ำปรภพ ตนวนเวียนอยู่ในคงคาผีครวนเพื่อหานางถึง500 ปี จนถูกน้ำมลานเผาไหม้ถึงกระดูก ไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวด และไม่รับรู้ว่าตนเองยังมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ แต่ถึงกระนั้นก็ไม่สามารถหาปฐมวิญญาณของนางเจอ จนเจ้าสำนักเซียวเหยามาพบและพามาเป็นศิษย์ที่เล่าให้ฟังเพราะต้องการโลหิตที่บริสุทธิ์ของนางใช้สร้างค่ายกลรวมวิญญาณเพื่อชุบชีวิตภรรยากลับมา หากทำได้จะชดเชยทุกอย่างแม้กระทั่งชีวิตก็ยกให้นางได้ นางเอกปฏิเสธ คนตายไปแล้วไม่อาจฟื้นคืน เยซีอูในใจเขาไม่มีตัวตนอีกต่อไป พระเอกลุกขึ้นบอกจะไม่มีได้ยังไง นางมีหน้าตาและนิสัยเหมือนกับเย่ซีอู่ไม่มีผิด นางนั่นแหละคือเย่ซีอู่เหตุใดจึงไม่ยอมรับ นางเอกให้เขามองเย่ซีอู่เป็นเหมือนฝันฉากหนึ่ง พอตื่นขึ้นมาก็สลายไป พระเอกตามหานางมาถึง500 ปี จะให้ลืมและคิดว่าเป็นเพียงแค่ความฝันได้ยังไง นางเอกไม่รับรู้อดีตเพราะนางตื่นขึ้นมาแล้ว ทางที่ดีขอให้เขาลืมทุกอย่าง และใช้ชีวิตในฐานะสร้างจิวหมินต่อไปให้ดี ตอนนี้นางตัดสินใจแล้วว่าจะบำเพ็ญมรรคาไร้รัก กลายเป็นเทพเพื่อกำจัดมาร ต่อไปนางกับเขาเป็นเพียงแค่คนแปลกหน้าเท่านั้น พระเอกตัดพ้อที่แท้คำพูดของนางที่ว่าอย่าได้พบกันทุกภพทุกชาตินั้นมาจากใจจริง แล้วเดินจากไปด้วยความเจ็บปวด เจ้าสำนักเฉินด่าลูกชายที่แท้ลมศิษย์หญิงสำนักอื่นทำเรื่องขายหน้ามาให้ตน จึงสั่งลงโทษให้คุกเข่าเป็นเวลา 12 ชั่วยาม เฉินมี่แค้นพระเอกที่ทำให้ตนขายหน้าและถูกลงโทษ นางเอกเล่าเรื่องนางกับพระเอกให้ศิษย์พี่ฟัง เขาเสียใจที่รู้ว่านางกับพระเอกเคยเป็นสามีภรรยากัน มิน่าหลังจากนางออกจากด่านเคราะห์จึงเปลี่ยนเป็นคนละคน แม้นางเอกกับพระเอกหมดวาสนากันไปแล้ว แต่ในใจนางก็ไม่สามารถรับใครเข้ามาได้อีก จึงคิดว่าหากยังทำตัวไม่ชัดเจนจะเป็นการทำร้ายศิษย์พี่ เขากล่าวว่าแม้ในใจไม่อยากจะยอมรับเรื่องนี้ แต่ก็ยินดีทำตามความต้องการของนาง ระหว่างนี้อาจารย์มอบภารกิจปราบปีศาจให้ จึงหวังว่าเมื่อกลับมาจะสามารถทำใจเป็นศิษย์พี่ใหญ่ของนางได้อย่างภาคภูมิ นางเอกคิดว่าเจ็บสั้นดีกว่าเจ็บยาว จึงได้แต่ขอโทษเขาอยู่ในใจ ฝ่ายพระเอกเฝ้าคิดถึงคำพูดนางเอกที่คิดแต่จะกำจัดจอมมารตลอดเวลา ขณะเดียวกันก็รู้ว่าฐานะของตนคือทารกมาร แล้ว EP ที่ 32 ก็จบลง ติดตามจันทราอัสดง EP ถัดไปในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ